กลัวจับหอยขมมาเมื่อกี้กลัว
ดึงหน่อยนะ
ให้จูงก็ไม่ให้จูงเลย
ไปทางไหน
อ่าไปตรงเลยลูก ไปตรงไปตรงนี้เลย
ไปทางไหน ไปเกษตรหลังบ้านเราสิ ต้นอะไรเอ่ย
โอ้ต้นพริกนี่เห็นไหมต้นหนึ่งที่ป้าดาเขาอยากได้นี่แหละนี่แหละ
อ่า
นี่ที่มันออกดอกทั้งปีอ่ะ
พริกเขียว
อืม
มันเพาะ
โหระพากะเพรา
ซื้อเมล็ดมาเพาะไม่ไม่เกิดเลยแต่พอเอาไอ้ เมล็ดที่มันแห้งๆเอาไปทิ้งอ่ะนั่นเกิดเฉย
บอก
วันนี้เรามาสวนหลังบ้านนะจ๊ะ
เอาบวบ บวมหอม มีลูกเลย
นี่ย่านางป้าดา
อ้าวย่านางนะคะ
ไหนมีอะไรบ้าง
เดินมาตรงไหนก็
นี่ไง
มีต้นอะไรบ้างลูก
มีอาหารหมดเลย
อันนี้มะระป้าดาเขาเอาลงมาลงนี่ออกแล้วนี่
หมาขี้นกไหนมีต้นอะไรบ้าง
มะระขี้นก
โอ
ไปทางนู้นก่อน้
มาลากินกมาแล้ว
ไปแนะนำทางนู้นก่อน
ใช่อันนี้บวบ
ต้นอะไร ไปชี้หน่อย
ฮะ อันนี้บวบ
ชี้หน่อยเร็ว ต้นอะไร
บวบก็มาแล้วออกดอกแล้วจ้า
ขิขาขาอะไรคุณขาแดงเหรอขาเหลือง
แม่ ขาเหลืองอันนี้
ขาเหลือง
มันยังไม่ได้เอาไปลงเลย
นี่ลง
ลงขาแล้ว
นี่นี่
ซื้อไปลงบ้างเลย
ซื้ออันนี้มาลง
อันนี้อะไร
ที่ซื้อ อันนี้นางลงอะไรไม่รู้
หัว มะเขือ
อ๋อหัวมะเขือ
อันนี้มันมั้งแดง
มะละกอคุณแม่บอก
มะละกอปลูกนอนก็ได้
อืม
ต้นมันจะได้ไม่โตเอ้ยต้นมันจะได้ไม่สูง
อื ม ปลูกแบบนอนก็ได้เห็นไหมมีเทคโนโลยีใหม่
อืม
มีปลูกมันด้วย
ผม อยู่บ้านนะผมปลูกแบบนอนให้มันราบ
อืม
อืม
พ่อก็บอกเอ๊ะทำไม ไม่เอาไม้มาปักทำไมให้ต้นมันอ่อน <laughs> ไปกับพื้น
อยากให้มันลากเนาะ
ก็เลยบอกต้องปลูกนอนให้ต้นมันสูง
ไป
อืม